สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ สโลแกนวันนี้นะคะ ขอยกยอดไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำอาหารไทยทานกันค่ะ อาหารวันนี้นะคะ จัดเป็นการทำลูกชิ้นโบราณค่ะ และเป็นลูกชิ้นที่เป็นแบบนึ่งนะคะ เป็นลูกชิ้นที่ป้าอิ๋วทานมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ลูกชิ้นนี้นะคะ เรียกชื่อตามเจ้าของร้านก็คืออ้วนค่ะ หรือเป็นภาษาที่เขาเรียกกันชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลูกชิ้นกลับเพชร เพราะสมัยก่อนเขาขายอยู่ข้างโรงเรียนกลับเพชรนั่นเองค่ะ เป็นลูกชิ้นที่ใช้การนึ่งนะคะ เพื่อทำให้สุก แล้วก็จัดเป็นลูกชิ้นนึ่งในตำนานของจังหวัดสงขลาเลยค่ะ เราจะเรียกลูกชิ้นนี้ว่าอ้วนหรือว่าลูกชิ้นกลับเพชรนะคะ แรกสุดเราจะมาทำสามเกลอกันก่อนค่ะ ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พริกไทยกระเด็นค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมค่ะ ถ้าเป็นกระเทียมไทยก็จะดีมากค่ะ เสร็จแล้วตำทุกอย่างให้เนียนละเอียดเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราเรียกเจ้าสมุนไพร3อย่างที่ตำด้วยกันแบบนี้ว่าสามเกลอนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ก็แล้วแต่ค่ะ ล้างครกให้สะอาดนะคะ คราวนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วตามด้วยกระเทียมค่ะ พริกแดงสับหยาบอาจจะเอาเมล็ดออกก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นชนิดที่ไม่เผ็ดมากค่ะ ตำทุกอย่างพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลโตนดค่ะ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกค่ะ ใส่ซอสแดงค่ะ ทางใต้เราจะมีซอสสีแดงนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีอย่างป้าอิ๋วอยู่ต่างประเทศเนี่ย ป้าอิ๋วก็จะใช้ซอสพริกค่ะ เราใส่ชนิดนี้เพื่อให้เกิดสีแดงค่ะ แล้วก็ตักทุกอย่างใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟเคี่ยวค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ใครจะใส่ทีเดียวหมด 1 ถ้วย หรือว่าค่อยๆเติมก็ได้ค่ะ เคี่ยวเขาจนเดือดนะคะ แล้วเราจะเพิ่มน้ำตาลค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวเขาให้หนืดค่ะ ระหว่างนี้เราก็อาจจะชิมและปรุงเพิ่มนะคะ อาจจะเติมเกลืออีกนิดหน่อย อาจจะน้ำตาลเพิ่มถ้าใครชอบหวานนะคะ เสร็จแล้วเคี่ยวจนได้น้ำจิ้มหนืดแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกพักไว้ให้เย็นค่ะ เนื้อหมูสับนะคะ วันนี้ใช้ครึ่งกิโลค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นสัก 20 นาทีนะคะ ให้เขาเป็นเกล็ดแข็งนิดๆ แล้วก็เอามาใส่เครื่องบดค่ะ หมูสับเราละเอียดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เครื่องบดแบบที่ไม่มีใบมีดนะคะ เป็นแบบใบพัดธรรมดาค่ะ ใส่สามเกลอที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ใครไม่มีก็ใช้แป้งมันอย่างเดียวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราจะปั่นครั้งละ 1 นาที แล้วก็หยุดแล้วก็ปั่นอีกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเนียนนะคะ ซึ่งถ้าคนที่เคยทำลูกชิ้นจะรู้ว่าการที่จะทำให้ลูกชิ้นเหนียวนะคะ เราต้องใช้เวลาปั่นนานเลยค่ะ เราอาจจะทดสอบความเหนียวโดยการปั้นเป็นก้อนแล้วเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วชิมดูค่ะ แล้วก็ปั่นต่อจนได้ความหนืดที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเอาหมูสับทั้งหมดใส่ถุงพักไว้ก่อนค่ะ ถาดนึ่งนะคะ อาจจะทาน้ำมันหรือไม่ทาก็ได้ค่ะ แต่ป้าอิ๋วไม่อยากให้เขาติดค่ะ ก็เลยทากันไว้ก่อนค่ะ บางๆค่ะ เนื้อหมูที่เราปั่นแล้วนะคะ ใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดริม 1 ด้าน เพราะประเดี๋ยวเราก็จะปั้นลูกชิ้นทางมุมที่เราตัดนี้นะคะ หรือใครถนัดที่จะปั้นกับมือก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วบีบลูกชิ้นเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ ผิวของลูกชิ้นอาจจะดูไม่สวยนะคะ ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนที่เขาทำขายนะคะ แต่อันนี้คือเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของลูกชิ้นกลับเพชรหรือว่าลูกชิ้นโบราณนึ่งที่สงขลาเลยค่ะ เราจะบีบเข้าจนกว่าจะเต็มที่นึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าริมเขาอาจจะไม่สวยหรืออะไรก็จัดเอานิ้วตบๆให้มันเป็นกลมๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาไปใส่ที่นึ่งไฟกลางๆนะคะ ป้าอิ๋วไม่มีที่นึ่งนะคะ ก็เลยใช้กระทะแบบนี้ค่ะ นึ่งครั้งละประมาณ 5-7 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เปิดมาดูหน้าตานะคะ นึ่งเสร็จแล้วหอมมากเลย เดี๋ยวเรายกไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราพักเขาเย็นแล้ว สีของน้ำจิ้มจริงๆควรจะแดงกว่านี้นะคะ แต่อันนี้อย่างที่บอกว่าป้าอิ๋วไม่มีซอสแดงก็เลยได้น้ำจิ้มสีแบบนี้นะคะ อาจจะโรยต้นหอมหรือว่าผักชีนิดหน่อยก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ ใครคิดถึงลูกชิ้นสมัยเด็กๆลองทำทานนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ